สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่ในช่อง Bay Ri one 2นะฮะ วันนี้พี่มา ฝึกนะฮะ มาหัดเล่นยิงหัวนะฮะกับลูกแคนพี่นะฮะ วันนี้เรามา1-1นะฮะ แบบว่าเรา พี่สัญญากับลูกแคนพี่นะว่าเราจะยิงแค่หัวนะฮะ ไม่ยิงตัวนะฮะ เราจะยิงแค่หัวโอ้ย แบบว่าวันนี้พี่มาเล่นในคอมกากาพี่อีกแล้วนะฮะ นะ แบบว่าคอมกากาพี่นะก็ แบบว่าก็ใช้ได้อยู่นะฮะ เพียงแต่ว่าเวลาเราเล่น เนี่ยนะเวลาเรา เล่นเร็วๆเนี่ยมันกระตุกนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะดูซิว่าคอมกากาของเราโอ้ยโอ้โห หัวนะครับ แบบว่ามัน แบบว่าเมื่อกี้เนี่ยพี่ยังไม่ได้ตั้งค่าเลยนะฮะ แค่ล่าไปนิดเดียวก็ติดหัวแล้วฮะมันแบบว่ามัน บั๊กหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ นะ ส่วนลูกแคนพี่ก็เล่นในมือถือนะฮะ พี่ เล่นไม่เก่งนะฮะในคอมนะฮะแบบว่าตั้งไอวอลก็โคตรช้าเลยฮะไม่เหมือนกับ นักแข่งเขาหรือว่า CGG เขาเล่นเลยนะฮะเห็นไหม โคตรช้าเลยฮะเอ้ย อัดตัวอีกแล้วนะฮะเราสัญญากันว่า จะ ยิงแค่หัวนะฮะแค่ยิงแค่หัวนะแต่ว่า ถ้า โดนตัวไปเนี่ยจะไม่หนักนะฮะจะไม่หนักนะฮะโอเค มาดิครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำไมไม่เหมือนเมื่อตะกี้นี้เลยวะ มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรเอ้ย แตกไป โอเค 2-1 เดี๋ยวมาอีกนะฮะ เราสัญญากันว่าจะยิงแค่หัวนะฮะยิงแค่หัวนะฮะ แบบว่า พี่ยังไม่ถนัดเลยนะครับในการล่าหัวเนี่ย เดี๋ยวเราจะดูซิว่าจะเหมือนเมื่อตะกี้นี้ไหมเอ้า โดนเฉยเลยอะ โดนเฉยเลยนะฮะ โดนเฉยเลยฮะท่านผู้ชม นะฮะ มันก็แบบว่าขึ้นกับ การวางเป้าของเราเนี่ย บางครั้งเราวางเป้าไม่มัน แบบว่ามันต้องพอดีนะฮะ แบบว่าต้องให้เป้านี่มัน พอดีนะฮะ แบบว่าเป้ามันโดนตัวไปแล้วมันก็ไม่ขึ้นหัวนะฮะ โอเค แต่ว่ามันก็ต้อง ใช้ แต่ว่าเราต้องฝึก อีกนานนะฮะ จนกว่าจะ ล่าติดหัวนะฮะ มาดิครับ เอ้ย บอกว่าพี่หัดเล่นในคอมเนี่ย ยังไม่เก่าเลยนะฮะ โอ้โห โดนไปเฉยเลย แบบว่า ยังไม่ถนัดแล้วก็เวลาเราวางเป้าเนี่ยมัน ล็อกตัวนะฮะ มันโดนตัวไปแล้วเราล่าหัวก็ไม่ขึ้นเลยนะฮะโอเค เอาไปไกลๆสักนิดหน่อยก็ อะไรวะ เอ้ย ตั้งไอวอลโคตรช้าฮะแบบว่าพี่ไม่ถนัดเลยนะฮะ ไม่ถนัดก็เลยตั้งไอวอลช้านะฮะ จริงๆแล้วคนที่ถนัดนะก็เล่นในคอมเนี่ย ตั้งไอวอลก็ เร็วมากเลยนะฮะ เอาติด มาดีครับมาดีครับโอ้ยอัดตัวเอ้ยอัดตัวไม่เอานะฮะ อัดตัวเราไม่เอานะฮะโอเคเราจะอัดหัวนะฮะยิงแค่หัวนะฮะ อัดตัวเราไม่เอานะฮะ หัวดีครับ แบบว่า ถ้าติดหัวรวมๆแบบเนี้ย แบบว่าคอมไม่มีมาโครเนี่ยมันก็เราต้องใช้ความสามารถของเรานะ แบบว่าคอมที่มีมาโครหรือว่าเครื่องที่มีมาโครมานำเนี่ย เราแค่ล่าหัว เราแค่ล่าเมาส์นะฮะล่าเมาส์ขึ้นนิดนึงนะฮะก็ติดหัวแล้วนะฮะ แต่ว่าคอมไม่มีมาโครเครื่องไม่มีมาโครเนี่ยเราต้อง นะฮะ กะเป้านะฮะ ขึ้นกับ การวางเป้าของเรานะเอ้ย อัดตัวไปแล้วนะฮะ เราจะไม่เอานะฮะเราจะยิงหัวนะฮะเราจะยิงหัวนะฮะ เราจะยิงหัวเอ้ย นี่ตั้งไอวอลโคตรช้าเลยนะฮะโคตรช้าเลยฮะท่านผู้ชม โอเคมาดิครับ เอ้ย มาดิครับ เดี๋ยวก่อนนะฮะเราจะให้ลูกแคลนพี่จะให้ลูกแคลนพี่ พันยาก่อนนะฮะ เราสัญญากันว่าจะยิงแค่หัวนะฮะยิงแค่หัวนะฮะ เรามาฝึกนะฮะ ยิงหัวนะฮะ โอเคนะครับ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ เอ้ยอะไรครับ แบบว่าระยะประชิดเนี่ยมัน ลากหัวโคตรยากเลยนะฮะท่านผู้ชมเอ้ยไม่โดนโอ้ยทำไมไม่โดนอีกแล้วฮะ ไม่โดนนะฮะ ไม่โดนอีกนะฮะโอ้ยอะไรวะ เฮ้ย ไม่โดนอีกแล้วนะครับเฮ้ยเฮ้ยวงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนนะฮะ เอ้ยหัวนะครับ เฮ้ย หัวนะครับ
หัว
หัว แบบนี้ดีครับ แบบว่ามัน คอมพี่มันกานะฮะมันก็เลยกระตุกนะฮะ นะ แบบว่ามันไม่ลื่นไหลอ่ะ แบบว่า เห็นไหมเวลาพี่วิ่งเนี่ยแล้วก็กระโดดนะฮะมันกระตุกมากเลยนะฮะ ไม่เหมือนกับคอม 4GG แล้วก็ แบบว่าคอมแรงๆนะ แต่ว่าก็พอเล่นได้อยู่นะฮะ แบบว่าตามงบของพี่นะฮะ แบบว่า เราฝึกเล่นไปก่อนนะฮะ เล่นในคอมกากาไปก่อนนะฮะ โอเค
โอ้อัพตัว
โอ้ยอัดตัว เอ้ยเราจะ ยิงแค่หัวนะฮะเราจะยิงแค่หัวเดี๋ยวพี่ให้ลูกแคนพี่พันยาไปครับใช้ยาไปก่อนฮะ ใช้ยาก่อนนะ แล้วเราค่อยมาปะทะกันนะฮะเอ้ยไม่ขึ้นฮะ ไม่ขึ้นฮะ ไม่โดนนะฮะ แบบว่ามันโคตรยากนะฮะ คอมไม่มีมาโครหรือว่าแบบว่าคอม มันไม่แรงน่ะคอมไม่แรง เครื่องมันไม่แรงนะมันแบบว่าเรา เวลาเรา ลากหัวนี่มันกระตุกนะฮะ มันกระตุกมันก็เลยไม่ติดหัวนะฮะ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมมันกระตุกนะฮะโคตรกระตุกนะฮะ เดี๋ยวเราจะดู หัวเลยครับ หัวเลยครับนะฮะ ระยะประชิดก็โคตรยากเลยนะฮะ หัวเลยครับ แบบว่ามันกระตุกมากนะฮะ เราวางเป้าแทบจะไม่แนบเนียนเลยนะฮะ โอเค มาเลยครับ โอเค แบบว่า ถ้าเล่นในคอมกากาพอได้อยู่เนี่ยถ้าหัดเล่นในคอมมีมาโครเนี่ยหรือว่าเครื่องที่มีมาโครเนี่ยก็น่าจะใช้ได้อยู่นะฮะ มาเลยครับ อย่ายิงหัวดิครับยิงหัวดิครับ
หัว
มาเลยยิงหัวโอ้โดนเฉยนะฮะท่านผู้ชมโดนเฉยนะฮะโอเคเราก็ชนะไปนะฮะ แบบว่าในคอมกากาเราเนี่ย คอมกากาพี่เนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะฮะ นะเพียงแต่ว่ามันไม่ลื่นไหลนะฮะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็พี่ก็จะมาทำคลิป เกี่ยวกับการแข่งขันนะฮะ ในเดือนนี้นะฮะว่าจะแข่งขันในวันไหนนะฮะโอเค